สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ การป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแทรกซ้อนเป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์ของกองทัพบกในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการจัดการปัญหาภัยแล้งนะครับ ซึ่งที่บ้านเจาะปันตังอำเภอบันนังสตาเป็นอีกที่หนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยเฉพาะกิจยะลา หนึ่งห้า ในการสร้างฝายครับ การสร้างฝายเฉลิมพระเกียรติบ้านเจาะบันตังกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาคสี่ส่วนหน้าเป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่งได้รับนโยบายโดยตรงจากกองทัพบกในการขับเคลื่อนแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยการสร้างฝายกั้นน้ำเฉลิมพระเกียรติอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยต่อประสบนิกรชาวไทยทั่วประเทศครับ
พอดีมันจังหวะที่ว่า พื้นที่มันแล้งเลยคิด คิด คิดออกมาก็ เพื่อเพื่อถวายในหลวงโดยเฉพาะนะภูมิใจมากครับที่ที่ทางอาจารย์เพทายเข้ามาแนะนำแล้วคิดว่า กว่าจะได้ก็ต้องร่วมร่วมกับชาวบ้านสามัคคี เพราะทางนี้ก็เพราะไม่ไม่ได้ไม่ได้มีค่าจ้างค่าอะไรเพราะว่ามีมีแต่ใจร่วมกันทำ แล้วก็อบตก็สนับสนุน ปูนซีเมนต์นิดหน่อยแล้วก็ต่อไปก็ถ้าถ้า ทางหน่วยทหารชกสิบห้าอะไรก็ตาม ถ้า ถ้าขอสนับสนุนก็จะได้มาขุดให้เพราะว่าเวลาน้ำฝนนี้มันจะมากับทรายมันก็จะเต็มน้ำก็จะไม่กะไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่ ทีนี้ก็จะสนับสนุนทางหน่วยเหนือมาส่งเสริมเกี่ยวกับ เครื่องจักรอะไรมาขุดนิดหน่อย
นอกจากนี้ที่บ้านเจาะบันตังยังมีหน่วยเฉพาะกิจยะลา หนึ่งห้า มาคอยให้การสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในหมู่บ้านผ่านโครงการทำดีมีอาชีพ โดยได้รวบรวมแม่บ้านที่ว่างงานในพื้นที่เข้าไปอบรมความรู้จนได้จัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านทำขนมถ้วยฟูขึ้นครับ
ในพื้นที่นี้นะครับสมัยก่อนนั้นค่อนข้างที่จะกันดารแล้วก็ ประชาชนเนี่ยมีรายได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะซึ่งจากการสำรวจข้อมูลนะ แต่ละครอบครัวเนี่ยจะมีรายได้ไม่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อปีนะหลังจากที่มีโครงการนี้เข้ามานะโครงการทำดีมีอาชีพเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ให้ส่วนราชการภาครัฐนะมาเสริมสร้าง จากรายได้ที่เคยได้ประมาณ ห้าหมื่น ก็เพิ่มมาเป็นแสนถึงแสนสองบาทสองแสนแสนสองหมื่นบาทต่อปีนะครับก็ถือว่า ประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะก็ มีความรู้สึกที่ดีต่อหน่วยงานราชการ
เนื่องจาก เจ้าหน้าที่รัฐได้เข้ามาแนะนำค่ะ พวกเราก็เลยตัดสินใจมาทำกลุ่มแม่บ้านกัน ค่ะทำให้พวกเรามีอาชีพเสริม มีอาชีพเสริมนอกจากหลังจากที่กรีดยางพวกเราก็ได้มาทำขนม ได้มีรายได้เสริมค่ะ
การเข้าไปส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับคนในหมู่บ้าน รวมถึงการเข้าไปแก้ไขปัญหาภัยแล้งของหน่วยเฉพาะกิจยะลา สิบห้า นับเป็นอีกภารกิจหนึ่งครับ ที่จะช่วยลดช่องว่างระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนอีกด้วยครับพบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หลายคนสงสัยว่าทำไมเราถึงใช้บริการกับธนาคารนี้
ถ้าไม่ได้ธนาคารแห่งนี้ชีวิตผมคงล้มไปนานแล้วล่ะครับ
ใครว่ายิ่งสูงยิ่งโดดเดี่ยว
เพราะที่นี่ให้บริการทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมกัน
ยามเราล้มเขาพร้อมที่จะยืนหยัดเคียงคู่
คอยเกื้อหนุนทุกธุรกิจไม่ว่าเล็กหรือใหญ่แค่ไหน
ความมุ่งหวังของเราคือการสร้างความอุ่นใจให้กับลูกค้าค่ะ iBank ธนาคารของคุณอุ่นใจเมื่อใช้บริการ
กับข้าวจะอร่อย ส่วนผสมต้องตวงให้เป๊ะ แต่สูตรของแม่ก็เป๊ะ
ก็คนออร่อยชัวร์เขาคิดส่วนผสมปรุงมาลงตัวเป๊ะ
โดนใจพี่เป๊ะเลย
เสื้อขาวไม่ได้แปลว่าไม่มีเชื้อโรคโอ้เชื้อโรคอยู่ไหนเนี่ยเชื้อโรคอยู่ไหนเนี่ย
แม่ผมซักด้วย Omo Plus Anti Bac ไหม
มีพลัง Active Oxygen ให้เสื้อขาวสะอาดอย่างแท้จริง Omo Plus Anti Bac ใหม่ขจัดเชื้อได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์